สวัสดีครับพบกับผม Artistic Gamer นะครับวันนี้ก็ยังอยู่กับเกม One Punch Man นะครับก่อนที่ผมจะพาไปดูข้อมูลเกี่ยวกับเซตอุปกรณ์ครับเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับข้อมูลพื้นฐานก่อนครับเดี๋ยวก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการ์ดก่อนนะครับหลายคนก็อาจจะงงนะครับเกี่ยวกับพวกการ์ดกับอุปกรณ์ว่ามันใช้ยังไงนะครับจริงๆมันไม่มีอะไรมากเลยครับอย่างไอเทมเฉพาะนะครับมันอาจจะมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไปในแต่ละตัวนะครับแต่ที่มันเหมือนเหมือนกันนะครับก็คือมันเพิ่มพลังโจมตีนะครับและเมื่อเราอัพหนึ่งดาวนะครับมันจะเพิ่ม damage คริเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ครับเหมือนกันทุกตัวเลยครับไอเทมเฉพาะนะครับผมอัพดาวเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับเมื่อขึ้นหนึ่งดาวนะครับมันก็จะเป็นรูปโซ่สีเขียวนะครับก็คือ option มันทำงานแล้วครับส่วนตาระดับ B นะครับผมยังไม่ได้อัพดาวมันนะมันก็ยังไม่แสดงบล็อก ห้าเปอร์เซ็นต์ครับแล้วพอเราอัพดาวนะครับจากหนึ่งดาวเป็นสองดาวนะครับจากโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็เป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับวิธีหาไอเทมก็กดไปที่ไอเทมที่เราขาดแคลนเลยนะครับมันก็จะขึ้นสถานี supply กดเปิดสุ่มนะครับมันก็จะได้ไอเทมนั้นมาเนาะอ่าตอนนี้เราก็มีไอเทมอัพดาวแล้วนะครับเราขาดไอเทมชิปเฉพาะนะครับสองไอเทมนี้เราก็ไปหาที่แลบวิจัยนะครับไอเทมเฉพาะตาเฉพาะนะครับเราก็ควรจะอัพนะครับเพราะมันเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันค่อนข้างเยอะเนาะเดี๋ยวก็ไปต่อที่อุปกรณ์เลยดีกว่าครับว่าข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับอุปกรณ์นะเราควรรู้อะไรนะครับก็วิธีการใส่อุปกรณ์นะครับเราควรจะใส่เป็นเซตของมันนะครับพอเราใส่เป็นเซตของมันมันจะเพิ่มค่า option นะครับแล้วแต่ละสายนะครับไม่เหมือนกันก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบสาม สายนะครับทางด้านซ้ายที่ผมเลื่อนให้ดูเนาะอ่ะมาดูทางด้านขวาสมมุติผมใส่เป็นเซตต่อสู้นะครับผมก็จะใส่สี่ชิ้นเหมือนกันหมดเลยเนาะมันก็จะเพิ่ม option ออกมาก็คือเมื่อใส่ต่อสู้สี่ชิ้นก็จะเพิ่มค่า เอช พี ให้ตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์แต่ละสายก็จะมี option ที่แตกต่างออกไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านซ้ายบ้างดีกว่าครับถึงจะเป็นไอเทมที่เหมือนกันนะครับแต่ค่าสถานะนะครับพวกเพิ่มพลังโจมตีป้องกันนะครับจะต่างกันเนาะก็แล้วแต่เราจะสุ่มได้นะครับเพราะฉะนั้นถึงจะเป็นเซตเดียวกันแต่ก็จะมีค่าสถานะที่ต่างกันครับมันก็จะขึ้นอยู่กับตัวละครนะครับว่าเป็นตัวละครแนวไหนหรือเราอยากจะเน้นค่าสถานะแบบไหนนะครับก็ให้ไปหาไอเทมที่มีสถานะนั้นมานะครับวิธีหาอุปกรณ์นะครับก็เข้ามาที่แผนที่โลกนะครับแล้วก็กดท้าสู้ราชานะครับโดยราชาแต่ละตัวนะครับก็จะให้อุปกรณ์แต่ละสายนะอันนี้ก็จะเป็นนักโทษกับลำลองนะครับส่วนนักรบต่อสู้นักบวชนะครับราชาทุกตัวจะให้เหมือนกันหมดเลยเนาะส่วนราชาน่านฟ้าก็จะเป็นนักดาบกับมาเฟียครับราชาทะเลลึกจะเป็นสายฟ้ากับมัธยมครับโดยสามตัวนี้นะครับจะเปิดพร้อมกันในวันอาทิตย์ครับส่วนวันอื่นก็จะสลับวันกันครับแล้วก็จะมีท้าสู้กิลครับมันก็จะให้อุปกรณ์เรานะครับหลังจากเราเอาชนะมันหรือว่าถ้าเราไม่ชนะมันก็รอหลัง ยี่สิบสี่นาฬิกาครับมันก็จะ drop ไอเทมมาให้เราอันนี้ก็คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราก็มาทำความรู้จักกับเซตอุปกรณ์ทั้ง สิบสาม แบบกันเลยดีกว่าครับมากันที่เซตอุปกรณ์แรกนะครับก็จะเป็นชุดสูทนะครับเมื่อเราใส่สี่ชิ้นก็จะเพิ่มการสะท้อน damage ของตน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังเคลื่อนไหวจะฟื้นฟู เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ครับก็จะเป็น option สะท้อนกับฟื้นฟู เอช พี นะครับเหมาะกับตัวไหนใช่ไหมครับมันจะเหมาะกับตัว sup ครับตัวที่ใช้ ulti skill call ต่างๆนะครับ sup ให้เพื่อนพวกที่เอามายืนเฉยๆคอย sup นะครับไม่ค่อยโจมตีครับก็ได้แก่ตัวละครอย่างมูเมงไรเดอร์กับด็อกเตอร์จีนัทนะครับแล้วทำไมสองตัวนี้ต้องใส่ใช่ไหมครับเล่าไปอาจจะไม่ชัดเท่ากับเห็นภาพครับผมก็ไปเจอคลิปตลกตลกคลิปหนึ่งนะครับในกลุ่ม เราก็ไปดูกันเลยครับ นี่ก็คือความโง่ของบอทเกมนี้ครับ เราไม่สามารถไว้ใจบอทเกมนี้ได้นะครับ ก็จนกว่าจะมีการอัปเดตนะครับ ให้เราสามารถตั้งค่า skill ก่อนหลังได้ครับ และนี่ก็คือเหตุผลนะครับว่าทำไมเราต้องใส่เซตสะท้อนให้กับ sup สองตัวนี้ครับ เพราะพวกมัน สอง ตัวติงตองนะครับ ถึงจะเป็น combo sup ที่น่าสนใจนะครับ แต่เนื่องจากในเกมนี้นะครับมี auto bot ที่ค่อนข้างมั่วแล้วก็โง่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะใส่ สอง ตัวนี้มาอยู่ในทีมเดียวกันนะครับ เพราะว่าถ้าเหลือมัน สอง ตัวสุดท้ายก็จะเป็นแบบในคลิปครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นยุงนะครับกับจีนอสนะครับ จะมีคอเหมือนด็อกเตอร์จีนัสเลยนะครับ ก็หมายถึงว่าเป็นตัว sup core นะครับที่เอามายืนนะครับเพื่อเราจะได้ใช้ option ของมัน ยุงก็จะเป็นตัวที่ยืนดูดเลือดนะครับ ซึ่งจะเหมาะกับเซตนี้นะครับก็คือเพิ่มสะท้อนแล้วก็มีฟื้นฟูเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นราชาน่านฟ้านะครับ เป็นตัวที่เพิ่ม damage ให้เพื่อนช่วงต้นเกมนะครับ ซึ่งปกติก็จะเอามายืนเฉยๆนะครับไม่ค่อยได้ทำประโยชน์อะไรก็เลยเหมาะกับการออกเซตสะท้อนนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นสมายแมนนะครับ ตัวนี้ก็จะมี skill ฟื้นฟูเลือดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งพอเราใช้เซตนี้ก็จะเพิ่มการฟื้นฟูเลือดเข้าไปอีกครับ มันก็จะเป็นตัวที่ยืนนานนะครับ และเซตนี้ก็ยังเพิ่มสะท้อนให้มันอีก ต่อกันที่กลุ่มที่ สอง ของแถวล่างนะครับ กลุ่มแรกจะเป็นตัว sup ใช่ไหมครับ ส่วนกลุ่มนี้จะเป็นตัวแท้งครับ ตัวแรกก็จะเป็นอาชูล่าคาบูโตะนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าตัวนี้ก็เป็นตัวสะท้อนอยู่แล้ว พอเราใส่เซตนี้มันก็จะเพิ่มสะท้อนแรงขึ้นไปอีกครับ ส่วนตัวต่อไปจะเป็นตัวของราชาทะเลลึกนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเก่งครบเครื่องเลยนะครับ ทั้ง damage ที่รุนแรงแล้วก็ความแข็งแกร่งเรื่องด้านป้องกันนะครับ หลายคนที่ดูคลิปเก่าผมก็จะถามมาว่าทำยังไงให้ราชาทะเลเลือดเด้งครับคำตอบก็คือเขาใส่ชุดสูทเซตนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูตัวอย่างของคลิปเก่ากันเลยครับ และนี่ก็คือตัวอย่างนะครับตอนที่ราชาทะเลลึกโดนลุมสามครับ เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าอะตอมิกนั้นโดน damage สะท้อนกลับไปครับ ทั้งที่ทีมซ้ายก็ไม่ได้มีตัวด้วงสะท้อน damage ครับ มันก็เป็นผลมาจากเซตชุดสูทนั่นเองครับ นอกจากสะท้อนไม่พอนะครับยังเด้งเลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ มันก็จะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมราชาทะเลลึกถึงต้องใส่เซตนี้ครับ และนี่ก็คือที่ หนึ่ง ของเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับที่สามารถเอาชนะ combo ของอะตอมิกได้ครับ ส่วนอีก สี่ ตัวต่อไปแทงท็อปมาสเตอร์ดาร์กไซด์เมลชากาดแล้วก็กอริล่านะครับ ผมก็จะไม่อธิบายละเอียดนะครับ เพราะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป มันก็คือตัวแท้งถึกที่ยืนนานนั่นแหละครับ มันก็เลยเหมาะกับการสะท้อนแล้วก็เด้งเลือดครับ ก็ผมจะบอกก่อนนะครับว่าตัวที่ผมแนะนำมาทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ ไม่ได้หมายความว่าใส่เซตนั้นแล้วมันจะโหดที่สุดนะครับ ผมแค่แนะนำว่าฮีโร่ประเภทไหนนะครับมันเข้ากันได้กับเซตชุดอุปกรณ์แต่ละเซตครับ มันก็จะอยู่กับเพื่อนๆนะครับว่าเราเอาไปปรับใช้ในรูปแบบไหนครับ อย่าง สิบสอง ตัวนี้นะครับก็เป็นแค่ตัวอย่างนะครับที่ผมยกขึ้นมาให้เฉยๆ ยังมีตัว sup ตัวอื่นตัวแท้งตัวอื่นอีกนะครับที่สามารถใส่ชุดเซตนี้ได้รวมถึงเซตอื่นๆด้วยนะครับผมก็จะทำการยกตัวอย่างเฉยๆครับก็สามารถเอาตัวละครอื่นๆเพิ่มเติมมาปรับใช้ได้ครับก็มาต่อกันที่ชุดนักดาบนะครับเมื่อใส่ครบ สี่ ชิ้นทุกๆการโจมตีศัตรูหนึ่งรายจะสร้าง damage โบนัสให้กับเป้าหมายเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์มากสุด สาม ชั้นเป้าหมายหลักจะได้รับ damage โบนัสเป็นเท่าตัว ก็หมายความว่าตัวที่ใส่และคุ้มนะครับก็คือตัวที่โจมตีแบบ สาม เป้าหมายขึ้นไปนะครับก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับก็มาดูกันที่ตัวละครกลุ่มแรกนะครับก็จะเป็นตัวละครแบบโจมตีแบบหน้ากระดานเรียงสามครับได้แก่ตัวของจักรพรรดินะครับราชาใต้ดินวัคซีนแมนเกลัวกันซุป อีไออังบีสคิงครับ ต่อไปก็จะเป็นกลุ่มที่สองนะครับ ก็คือตัวละครที่โจมตีแบบหมู่นะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ก็เป็นที่ค่อนข้างนิยมมากด้วยนะครับ ได้แก่ตัวของทัตสึมาคิอะตอมิก แล้วก็บอลทองนะครับ ส่วนลิลลี่จะเป็นตัวโจมตีแบบ สาม ตัวหน้าครับ เหมือนกับแถวบนเลย ก็ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับว่าคลาส R หลายตัวก็ใส่ได้เหมือนกันครับ กลุ่มต่อไปนะครับดาร์กไซด์กับกอริลล่านะครับ ก็จะเป็นการโจมตีแบบไม้กางเขนนะครับ ก็ใส่ได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าถามว่าคุ้มไหมก็บอกเลยว่าไม่คุ้มนะครับ เพราะเซตนี้มันเน้น buff damage ครับ แต่ สองตัวนี้มันจะเน้นไปทางถึกมากกว่าครับ พอเพิ่ม damage เข้าไปมันก็เลยไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมว่าไปใส่เซตเน้นถึกและยืนให้เพื่อนดีกว่าครับ ขอย้ำนะครับว่านี่ก็คือตัวอย่างนะครับที่ยกมาเพื่อนๆยังสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับกับตัวอื่นเยอะแยะมากมายเลยครับ ผมก็จะแนะนำแบบคร่าวๆนะครับเพราะว่าแต่ละเซตมันเหมาะกับตัวละครแนวไหนครับ ก็มาต่อกันที่ชุดมาเฟียนะครับเมื่อใส่ครบ สี่ ชิ้นโจมตีธรรมดาจะสร้าง damage โบนัสจำนวน damage จะคิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีของฝ่ายที่เคลื่อนไหวครับก็หมายความว่าจะเอาไว้ใช้กับพวกที่ชอบโจมตีธรรมดานะครับหรือว่าโจมตีธรรมดาแรงนั่นเอง ผมก็จะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็จะเป็นการโจมตีแบบ หนึ่งฮิตแรงๆเลยครับ ก็ได้แก่ราชาทะเลอสุล่าคาบุโตะจักรพรรดิเด็กพุริพุริซันเนอร์โซนิกแล้วก็วัคซินแมนนะครับทัตสึมากิเกโรกันซุปด็อกเตอร์จีนัทครับพวกนี้จะโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันหมดเลยนะครับกลุ่มที่ สอง จะเป็นตัวที่โจมตีธรรมดาบ่อยๆนะครับ ได้แก่ตัวละครที่มี passive ไล่โจมตีครับ ก็จะมีอะตอมิกราชาใต้ดินแล้วก็บีสคิงครับ ก็ลองไปเลือกใส่กันดูครับ ต่อไปชุดสายฟ้าครับ เพื่อใส่ครบ สี่ ชิ้นสร้าง damage ต่อเป้าหมายหลัก สามสิบเปอร์เซ็นต์จะยิงศัตรูในแนวตั้งเดียวกัน คือตัวละครที่โจมตีแบบแนวตั้งนั่นเองครับ แล้วแนวอื่นใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะครับ แต่มันจะไม่คุ้มเท่ากับแนวตั้งเนาะ แนวตั้งมันก็จะได้ damage สองต่อครับ ก็ได้แก่แทงท็อปมาสเตอร์จีนอสสติงเกอร์สปริงมาสเตอร์แล้วก็ราชาน่านฟ้าครับ เซตนี้ก็จะไม่ค่อยนิยมใช้กันนะครับ เพราะว่าเซตอื่นมันน่าใช้กว่าครับ เซตต่อไปจะเป็นชุดป่าเถื่อนครับ เมื่อใส่ครบ สี่ ชิ้น สร้าง damage ต่อเป้าหมายหลัก สามสิบเปอร์เซ็นต์จะยิงศัตรูในแนวตั้งเดียวกันอีกทั้งเป้าหมายหลักยังจะได้รับ damage โบนัสในจำนวนที่เท่ากันด้วย อ่าน option นี้แล้วก็นึกถึงหน้ากากหวานเป็นคนแรกเลยนะครับ หน้ากากหวานมันจะโจมตีเป้าหมายเดี่ยวแถวหลังด้วยความรุนแรงครับ แต่ option นี้มันจะทำให้ damage ส่งผลมาถึงตัวหน้าด้วยครับ ก็คือไม่ว่าจะโจมตีตัวหน้าหรือตัวหลังนะครับ มันก็จะส่งผลไปถึงศัตรูในแนวตั้งเดียวกันครับ ตัวละครที่เหมาะกับชุดนี้ก็จะเป็นตัวละครที่โจมตีแบบเดี่ยวๆด้วยความรุนแรงนะ ก็ได้แก่หน้ากากหวานปริปริซันเนอร์โซนิกสเน็กแล้วก็แม็กสายฟ้าครับ หรือจะใช้ตัวละครที่โจมตีในแถวแนวตั้งก็ได้นะครับ อย่างเช่นจีนอสสติงเกอร์สปริงมัสแตร์ครับ ก็คือจะเป็นการสร้าง damage แบบ สอง ต่อนะครับ ก็คือ damage ของ skill แล้วก็ damage ของ option ครับ เซตต่อไปชุดนักรบเมื่อใส่ครบ สี่ ชิ้นนะครับ เพิ่มพลังโจมตีตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์ก็ option สั้นๆนะครับ ใส่ได้ทุกตัวครับ ตัวที่น่าใส่ก็เป็นตัวพวกสร้างสถานะหมดเลยนะครับ ก็คือสมมติปลาหมึกโจมตีใส่ศัตรูสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อย นะครับ แล้วศัตรูติดสถานะกัดกร่อน จะสร้าง damage ต่อเนื่องจากการโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ใช่บวก option นี้แล้วจะกลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็เอามาหาร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีกทีนะครับ ก็คือจะสร้าง damage เป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ จาก ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วคิดดูนะครับราชาใต้ดินสร้าง damage ต่อเนื่องจากการโจมตีถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปคำนวณดูนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่เนาะสามตัวแรกก็จะเป็นตัวละครกัดกร่อนนะครับสี่ตัวหลังจะเป็นตัวละครเผาไหม้ครับหรือเพื่อนๆจะเอาไปใส่ตัวอื่นก็ได้นะครับอันนี้ได้ทุกตัวครับอย่างที่ผมบอกไปแค่ตัวสถานะมันใช้ option นี้คุ้มเฉยๆนะครับมันสร้าง damage หลายรอบแค่นั้นเองเซตต่อไปชุดนักโทษเมื่อใส่ครบสี่ชิ้นติด critical จะเพิ่ม damage ทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนเดิมนะครับสั้นๆใส่ได้ทุกตัวแต่ตัวที่ผมจะเอามาเป็นตัวอย่างนะครับก็คือตัวที่มันมีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับ critical นะครับอย่างตัวแรกจักรพรรดินะครับเมื่อตัวเราหรือเพื่อนติด critical จะได้พลังงานมาสองจุดสูงสุดสี่ครั้งต่อเกมครับส่วนการโจมตีของทัตสึมากินะครับจะเป็นการเพิ่มอัตรา critical ให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับอัตรา critical ก็คือโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับส่วน option นี้จะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับ critical นะครับคนละอย่างกันนะครับอีกสองตัวก็จะมีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับ critical เหมือนกันนะครับก็ข้ามไปเลยแล้วกันเซตต่อไปต่อสู้เมื่อครบสี่ชิ้นจะเพิ่มค่า เอช พี ตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์ก็สั้นๆใส่ได้ทุกตัวแต่ไม่น่าใส่สักตัวเลยครับสำหรับชุดนี้เราก็จะมีเยอะนะครับตอนต้นเกมก็สำหรับใส่แก้ขัดไปก่อนเนาะถ้าไม่มีชุดอื่นจะให้ใส่นะครับตัวที่แนะนำจะให้ใส่ก็จะเป็นพวกแท้งถึกเลือดเยอะหรือว่าตัว buff เลือดนั่นเองครับก็ที่ผมยกตัวอย่างมาก็แถวแรกจะเป็นแท้งนะครับแถวสองก็จะเป็นตัว buff เลือดครับเซตต่อไปมัธยมเมื่อใส่ครบสี่ชิ้นติดการต้านทานจะนำ damage ที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ฟื้นฟูเป็น เอช พี ให้กับตนหลายคนบอกเฮ้ยทำไมตัวมันน้อยจังเลยพี่ก็เท่าที่ผมเห็นนะครับไอตัวที่มันมีติดการต้านทานมันมีอยู่สองตัวนะครับถ้าใครที่อยากใช้ option นี้จริงๆนะครับก็ให้ใส่อุปกรณ์ติดการต้านทานนะครับโดยที่ตัวทั่วไปนะครับก็จะมีต้านทานอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์เนาะใส่อุปกรณ์เข้าไปก็จะมีโอกาสติดต้านทานมากขึ้นแต่ก็ยังมีโอกาสน้อยอยู่ดีนะครับแต่ผมสังเกตว่าชุดของมันนะครับเป็นชุดของกระบองเหล็กนะครับถ้ากระบองเหล็กเข้ามามันก็อาจจะไว้ใช้กับกระบองเหล็กก็ได้แต่ option มันก็ยังดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับเซตต่อไปชุดนักบวชเมื่อใส่ครบสี่ชิ้นเพิ่มความเร็วให้ตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์เซตนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมนะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกเปิดก่อนได้เปรียบศัตรูตายก่อนตัวที่จะเหมาะกับชุดนี้ก็จะเป็นพวกตัวที่ damage จัดๆนะครับแต่ยืนไม่ได้นานนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบจบเกมครับก็จะเป็นตัวอย่างอะตอมิกทัตสึมากิแล้วก็โกลเด้นบอลนะครับกลุ่มต่อไปก็จะเป็นพวกกลุ่มสถานะนะครับอย่างเช่นจักรพรรดินะครับจักรพรรดิก็จะเป็นตัวที่มีสถานะค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่น stun ครับส่วนเกริวกันซุปนะครับเมื่อเปิดก่อนก็ทำให้ศัตรูสะสมพลังงานยากขึ้นส่วนปลาหมึกกับสาหร่ายนะครับก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะกัดกร่อนได้ตั้งแต่ต้นเกมพอศัตรูโดนตอดเลือดเราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นครับส่วนต่อไปสถานะอ่อนแอของฟุเกเขานะครับมันก็จะทำให้ศัตรูตีเราเบาลงแต่ครั้งแรกนะครับส่วนมูเมงไรเดอร์ก็เป็นตัวที่ต้องเร็วกว่าชาวบ้านอยู่แล้วนะครับเพื่อ buff ให้เพื่อนๆในการโจมตีครั้งแรกนะครับต่อไปชุดลำลองเมื่อใส่ครบสี่ชิ้นหลังเคลื่อนที่จะฟื้นฟูค่า เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ก็ option สั้นๆมันก็จะใส่ได้ทุกตัวนะครับตัวที่น่าจะใส่ที่สุดก็คือตัวที่เคลื่อนที่บ่อยๆนะครับในเกมก็จะมีอยู่สามตัวนะครับก็คือตัวที่มี passive ไล่โจมตีอย่างอะตอมิกราชาใต้ดินแล้วก็บีสคิงนะครับก็มาถึงชุดท้ายสุดแล้วนะครับกับชุดเดทเมื่อโจมตีเป้าหมายหลักที่ติดเอฟเฟกต์ debuff จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ Copy เอฟเฟกต์นี้ให้กับศัตรูในแนวตั้งเดียวกัน ก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ อย่างตัวราชาใต้ดินนะครับ เมื่อใช้ option นี้นะครับก็จะมีโอกาสติดสถานะเผาไหม้ถึง สี่ ตัวนะครับ ก็จะมีโอกาสไล่โจมตีศัตรูมากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนตัวจักรพรรดิก็จะทำให้ศัตรูมีโอกาสติดสถานะ stun หรือบทขยี้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวที่อยู่แนวตั้งเดียวกับเป้าหมายหลักนะครับ กลุ่มต่อไปก็จะเป็นกลุ่มที่โจมตีธรรมดาแล้วก็ติดสถานะได้นะครับ ก็จะมีราชาทะเลนะครับ เมื่อโจมตีธรรมดาจะทำให้ศัตรูติดสถานะกัดกร่อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อใส่ option นี้ก็จะมีโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่แถวหลังต่อจากเป้าหมายจะติดสถานะกัดกร่อน ตัวต่อไปก็จะเป็นโซนิกนะครับ การโจมตีธรรมดาของโซนิกจะทำให้ติดสถานะบทขยี้ครับ ส่วนทัตซึมากินะครับ การโจมตีธรรมดาจะทำให้ติดสถานะอ่อนแอครับ ส่วนโกลิบายเมื่อทำการโจมตีธรรมดาและติดคีถึงจะมีสถานะกัดกร่อนนะครับ แล้วก็จะมีแม็กสายฟ้าคลาส เอส อาร์ นะครับ การโจมตีธรรมดาของเขาจะทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้ครับ กลุ่มที่ สาม ก็จะเป็นพวกการโจมตีแบบหมู่นะครับ แล้วทำให้เกิดสถานะก็ใช้ได้เหมือนกันครับ พวกนี้ก็จะทำให้ศัตรูที่อยู่หลังเป้าหมายหลักนะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะติดสถานะไปด้วยนะครับ ส่วน option ของอัศวินนะครับมันจะไปซ้ำกับนักดาบครับ ก็คือการโจมตีแบบเป้าหมาย สาม ตัวขึ้นไปสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ใช้กับตัวละครยังไงก็สามารถย้อนไปดูของนักดาบได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปแนะนำการใส่อุปกรณ์ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็กดติดตามผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ